โฉนดไม่หายดันไปขอออกใบแทนบรรดาคนซื้อเจ้าหนี้ผู้รับจำนองระวังให้ดีเพราะนิติกรรมประเภทนี้อาจถูกฟ้องเพิกถอนเสียเงินฟรี ก็ถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะที่บรรดาเจ้าของที่ดินมีการแย่งกันระหว่างคนที่ถือครองที่ดินคนถือครองโฉนดหรือแม้กระทั่งมรดกทายาทที่ยังมีการแย่งกันบางคนบอกว่ายึดโฉนดไว้แต่บางคนที่อยากได้ก็ไปแจ้งหายออกใบแทนเหล่านี้แต่เคราะห์กรรมมันจะไปตกอยู่กับคนซื้อมาทำนิติกรรมต่อเนื่องมาหรือประเภทเจ้าหนี้ผู้รับจำนำจำนองขายฝากพอมาตรวจสอบภายหลังอ้าวผลทางกฎหมายเกิดการเพิกถอนเสียเงินทิ้งได้เหมือนกัน ปัญหาจึงสอบถามทนายอานนท์เข้ามาว่าพี่กรณีว่าออกใบแทนโดยที่โฉนดตัวจริงยังอยู่กับอีกคนหนึ่งเกิดการฟ้องร้องกันผลทางกฎหมายเป็นยังไงแล้วทีนี้เราเป็นคนนอกผู้สุจริตเสียค่าตอบแทนไม่รู้เรื่องอิโหนอิเหน่กฎหมายคุ้มครองไหมพี่การต่อสู้ต้องต่อสู้ยังไง ในเรื่องของการออกใบแทนโฉนดที่ดินจริงๆมันก็มีกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายที่ดินนะครับพ.ศ. 2497 ซึ่งในส่วนของการแจ้งหายหรือออกใบแทนเขาระบุไว้ในมาตรา 63 ว่ากรณีโฉนดที่ดินผู้ใดเป็นอันตรายชำรุดสูญหายให้เจ้าพนักงานที่ดินออกใบแทน นอกจากนั้นมาตรา 72 ของประมวลกฎหมายที่ดินก็กำหนดไว้ว่าผู้ใดประสงค์จะจดทะเบียนสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ในนิติกรรมในอสังหาริมทรัพย์ให้คู่กรณีนำหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินมาแสดงต่อเจ้าพนักงานเพื่อดำเนินการ สองอย่างนี้มีการกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายที่ดินนั่นคือถ้าหายต้องกรณีว่าโฉนดเป็นอันตรายชำรุดสูญหายเท่านั้นแต่การที่บอกว่ารู้อยู่กับคนหนึ่งเก็บไว้คุณไม่มีสิทธิ์ไปแจ้งนะฮะ ทีนี้กรณีว่าคุณไปออกโดยไม่มีเหตุตามมาตรา 63 มันก็จะมีผลว่าในการออกเอกสารดังกล่าวออกไม่ชอบออกโดยไม่ต้องด้วยเหตุตามมาตรา 63 ส่งผลให้ใบแทนฉบับนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ทีนี้นิติกรรมที่ทำขึ้นตามมาตรา 72 ที่ตามมามันก็ต้องตกเป็นโมฆะนะ นอกจากจะมีการดำเนินคดีอาญาในส่วนการแจ้งความเท็จออกไปแทนแล้วผลทางคดีแพ่งนั่นคือกรณีว่า ใบแทนออกโดยไม่ชอบไม่ต้องด้วยมาตรา 63 ส่งผลให้การทำนิติกรรมตามมาตรา 72 ตกเป็นโมฆะเนื่องจากฝ่าฝืนต่อกฎหมายซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 150 เขาระบุไว้ นิติกรรมใดที่มีการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายเป็นพ้นวิสัยหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีถือว่าตกเป็นโมฆะ คำว่าเป็นโมฆะคือเสียทิ้งมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าใบแทนมันไม่ชอบออกโดยไม่ต้องด้วยประมวลกฎหมายที่ดินถือว่าขัดออกโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายและนิติกรรมที่คุณไปทำตามมาตรา 72 ก็คือต้องห้ามแล้วว่าคุณไม่มีเอกสารสิทธิ์ของที่ดินของอสังหาริมทรัพย์ดังกล่าวไปยื่นขอจดทะเบียน นิติกรรมการจดทะเบียนตามมาตรา 72 ก็คือขัดโดยชัดแจ้งโดยข้อกฎหมายส่งผลให้ตกเป็นโมฆะตามมาตรา 150 ของประมวลกฎหมายแพ่งและที่ดินเอาสิ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โทษนะฮะ เอาละสิบรรดาเจ้าหนี้คนซื้อบอกอ้วสุจริตอ้วซื้อมาโดยเสียค่าตอบแทนไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่ คำว่าเป็นโมฆะนะฮะภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเสียทิ้งมาตั้งแต่เริ่มต้น เมื่อการจดทะเบียนโอนมาเป็นของผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินเสียทิ้งเป็นโมฆะบรรดานิติกรรมที่ต่อมานะฮะว่ามีการซื้อขายจำนำจำนองขายฝากเมื่ออันแรกเป็นโมฆะเอกสารออกไม่ชอบความไม่ชอบของโมฆะโละทั้งหมดเลย เมื่อเอกสารออกมาโดยไม่ชอบพอโละคนซื้อคนขายจำนำจำนองโละไปด้วยถือว่าเป็นโมฆะเสียทิ้งมาตั้งแต่เริ่มต้น ทำให้บรรดาเจ้าหนี้หรือคนที่ซื้อที่ดินระวังให้ดีในส่วนของการออกใบแทน ในเรื่องนี้มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะเป็นฎีกาที่ 244/2567 ใหม่ๆเลยปีนี้เลยนะฮะ การที่จำเลยที่ 1 ในฐานะผู้จัดการมรดกรู้ว่าโฉนดที่ดินพิพาทอยู่กับโจทก์แต่กลับมอบอำนาจให้ผู้มีชื่อไปยื่นขอใบแทนโฉนดที่ดินเมื่อจำเลยที่ 1 ได้รับใบแทนโฉนดที่ดินเมื่อวันที่ 22 มีนา 61 จำเลยที่ 1 จดทะเบียนขายที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่ 2 ในวันที่ 10 เมษายน 61 เป็นเวลาหลังจากได้รับใบแทนเพียง 18 วันแสดงให้เห็นถึงความต้องการจำเลยที่ 1 ที่จะเอาที่ดินพิพาทอันเป็นมรดกมาเป็นของตนเพียงผู้เดียวย่อมไม่เป็นไปเพื่อการจัดการทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทอันเป็นการกระทำผิดหน้าที่ผู้จัดการมรดกและนอกขอบอำนาจของผู้จัดการจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจำเลยที่ 1 ไม่มีสิทธิ์จดทะเบียนขายที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่ 2 ซึ่งจำเลยที่ 1 ให้ผู้มีชื่อไปขอออกใบแทนทั้งที่โฉนดที่ดินไม่ได้สูญหายใบแทนโฉนดที่ดินซึ่งจำเลยที่ 1 นำไปจดทะเบียนขายให้แก่จำเลยที่ 2 จึงออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่มีผลให้โฉนดที่ดินถูกยกเลิกไปและถือไม่ได้ว่าใบแทนโฉนดที่ดินเป็นหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่คู่กรณีจะนำไปใช้จดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมในอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 63 วรรคแรกประกบมาตรา 72 การจดทะเบียนซื้อขายที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 2 จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายโจทก์ย่อมใช้สิทธิ์ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินพิพาทซึ่งเป็นทรัพย์มรดกฟ้องเรียกที่ดินพิพาทคืนจากจำเลยที่ 2 ได้ นะครับก็ต้องถือว่าแม้จำเลยที่2จะไม่รู้เรื่องนะซื้อมาโดยเป็นบุคคลภายนอกสุจริตเสียค่าตอบแทน แต่ความเป็นโมฆะเนื่องจากว่ามาตรา 72 กำหนดได้ว่าให้คู่กรณีนำเอกสารสิทธิ์ไปจดทะเบียนเมื่อไม่มีเอกสารสิทธิ์จึงเป็นการจดทะเบียนโดยฝ่าฝืนต่อประมวลกฎหมายที่ดินมีผลให้นิติกรรมดังกล่าวตกเป็นโมฆะดังนั้นต่อไปบรรดาใบแทนคนที่จะซื้อดูให้ดีเจ้าหนี้ดูให้ดีจะรับซื้อจำนำจำนองไว้ถ้ากรณีใบแทนตัวจริงอ่ะมันอยู่ที่ไหนสอบถามเขาด้วยเพราะถ้าเกิดว่าเป็นการปกปิดกันลักษณะแบบนี้อาจจะถือว่าเป็นโมฆะเงินที่เราจะซื้อหรือรับจำนำจำนองไว้เสียทิ้งทั้งหมดระวังให้ดี